อ่ะผูกยางให้แม่ให้แม่จับด้วย นิ้วไปจับปะจับพี่นัทปะโอเคโหนิวลมพัดเลยเย็นไหม
ย้ายหมดแล้ว
เย็นสบายเลย
ป่าเรามาช้า
อ่าสวัสดีครับวันนี้ป่าพาพี่นากับน้องเดียมาไหว้ศาลหลักเมืองที่เพชรบุรีนะครับศาลหลักเมืองเพชรบุรีตั้งอยู่ตำบลคลองกระแซงอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวเอง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อ่าถ่ายรูปหน่อย
มันยอดมาก
หนึ่งสองสามนิ้วหนึ่งสองสามโอเคไปลงมาเลย
ตรงนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลย
นิวไปเร็วด้านในจะมีดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็จะมีผ้าสามสีไว้จำหน่ายด้วยนะครับ ไม่กล่องห้าหกสิบบาท <laughs> วันนี้จะตก อ่าเมื่อเราไหว้เสร็จแล้วนะครับเราก็นำผ้าสามสีมาผูกเสาหลักเมืองนะครับ จับปะจับพี่นัทปะโอเคเอาไปใส่ตู้เลยหนูใส่ตู้นู่นนี่อ่าทางนี้นี่ตู้อยู่นี่นิวอ่าใช่ใส่ยังนี่ไว้ใส่ยังโอ้ลมลมเย็นเลยนะนิวอ่ะมีไหมอืมหยิบไปเลยคนละอันจ่ายตังค์พี่เขาก่อนอุ้ยตกใจเลยไปตรงสะพานนะพี่เขาบอกให้ไปตรงสะพาน
ยังไงคะ
นิวขึ้นมาตรงนี้ลง
นิวระวังว่า
เฮ้ยปลาตัวใหญ่เลย
นะ
นี่ไง นี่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 เห็นไหม นิวโยนเลย
โอ้โยนไปทั้งถุงเลยเหรอยังไม่แกะเลย
อ่ะพี่นัทแกะให้น้องหน่อยนัท นัทแกะให้น้องหน่อยครับ
ปะ
นิวข้างบนมีวัดด้วยนะ
มันคือภูเขา
ภูเขาเหรออันนี้โยนไปเลย
หนูมีแล้วมาบอกนะ
อืม
เททั้งเลย
เฮ้ย <laughs> โยนที่ร้านนี่
ไม่เทไปเลย
อ่ะปลาปลาปลา
มันจะเทเดียว
เดี๋ยวปลาจะถ่ายปลาเร็วอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเทไปหมดเลยเหรอโอ้ปลามาเต็มเลย เฮ้ยมีปลาดุกด้วย มีปลาดุกด้วย
เป็นไงเป็นไง ก็ป๋าบอกว่าเทก็นี่ไงเท
เออของจริงเหรอของแท้เหรอ
เออ แค่ น้องก็ดีแค่ไหน
เอาวันนี้ป่าครับพี่นัทแล้วก็น้องเนียต้องให้เพื่อนๆก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย